ค่ะ เบอร์ 1 นะคะ เบอร์นี้เบอร์ 1 นี่ให้ดูเลยว่าสวยงามขนาดไหน เป็นท้องผ้าสีเม็ดมะขามแบบนี้นะ ลายดอกชบา นี่นะคะ โทนสีเม็ดมะขามสำหรับเบอร์ 1 ขนาด1คูณ2เมตรสำหรับเบอร์ 1อ่ะเดี๋ยวสวมใส่ให้ดูจ้า นี่นะคะสำหรับเบอร์ 1สนใจรีบดูให้จบคลิป แล้วจะได้ตัดสินใจมาว่า จะรับผืนไหนดีเชิงล่างจะเป็นดอกพิกุลค่ะ เชิงล่างแบบนี้นะคะ นี่สำหรับเบอร์ 1จ้า
เบอร์ 2ลายก้นหอยท้องผ้าสีอะไรเนาะดูจากอย่างนี้แล้วใกล้เคียงกับสีเม็ดมะขามจริงๆแล้วเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ ออกโทนเป็นกรมท่าเพราะฉะนั้นผืนนี้ลายก้นหอยทอได้สวยมากๆ จับมาแล้วคัดแล้วจากไกด์แพทเพราะฉะนั้นผ้าไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์จ้าสวยทุกผืนที่นำมาโพสต์ผืนนี้เบอร์ 2ลายก้นหอยก็มัดหมี่สวยทอได้สวย และจึงเลือกมาให้คุณผู้ชม คุณย่าคุณยายที่อยู่ทางบ้าน และมาสุรินทร์ไม่ได้ช้อปปิ้งถึงที่ไกด์แพทจับโพสต์แล้วก็เป็นนางแบบให้ดูแบบนี้ มีตัวตนผ้าไหมแท้ทุกผืนนะจ๊ะ ให้ไวให้ไวรีบตัดสินใจกันเลยนะจ๊ะสำหรับเบอร์ 3 ลายดอกมะเขือยอดฮิตติดชาร์ตค่ะ ดอกมะเขือผกาตรอบค่ะ ตรอบแปลว่ามะเขือผกาแปลว่า ดอกไม้ในภาษาท้องถิ่นเขมรสุรินทร์ค่ะ เป็นลายยอดฮิตใครยังไม่มีต้องรีบคว้าเลยนะคะ เบอร์ 3 นี้รอเจ้าของอยู่จ้าท้องผ้าเป็นสีกรมท่านะคะ เพราะฉะนั้นผืนนี้มัดหมี่สวย ทอสวยจึงเลือกมาให้คุณพี่คุณแม่คุณย่าคุณยายที่เดินทางมาเที่ยวตลาดนัดไม่ได้ไกด์แพทช็อปถึงบ้านให้เลือก เพราะฉะนั้นใครไวใครได้ภายใน 30 เมษายนนี้ หลังจากนั้นไม่ต้องค่ะ เพราะว่าผ้าไหมทุกคลิปจะมีการกำหนดเวลาในการช้อปปิ้งแต่ละคลิปไม่เกิน 1 สัปดาห์จ้า ค่ะ เบอร์4ลายประตูวัง สวยงาม มัดหมี่สวย ทอสวย ไกด์แพทเลือกมาแล้วให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาสุรินทร์ไม่ได้ ตัดต่อเป็นคลิป short จาก 20 กว่าผืนเป็นทีละเบอร์ละเบอร์ ให้คุณผู้ชมได้เลือก ถ้าชมคลิปเต็มเข้าไปในคลิปช่องไกด์แพทที่วิดีโอนะคะ 20 กว่าผืนชมกันเลย แต่ว่าเพื่อความสะดวกอาจจะชมแบบคลิปสั้นแบบนี้ ดูทีละผืนจะได้เลือกง่าย เลือกเบอร์ที่ชอบ เลือกลายที่ใช่ แล้วรีบโทรมานะคะกำหนดเวลาค่ะ เวลาซื้อช่องไกด์แพทดูวันที่ดูราคาด้านล่าง แล้วคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังนะคะ ใครโทรมาก่อนจะได้ก่อนรีบๆกันเลยนะ